สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็มีแผ่นคลัตช์นะครับ เป็นแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กรองแผ่นคลัตช์นะครับ ของใครที่คลัตช์ลื่นบ่อยคลัตช์แห้งบ่อยนะครับ ถอดมาแผ่นแห้งไหมนะครับ ลองเอาหวีตัวนี้ไปใส่ดูนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าหวีรองแผ่นคลัตช์นะครับ มันจะมีร่องเก็บน้ำมันอยู่นะครับ เวลาแผ่นคลัตช์นะครับ ใช้ไปหมุนไปนะครับ มันก็จะมีน้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาทำให้แผ่นใช้งานได้นานขึ้น แผ่นไม่ไหม้แผ่นไม่แห้งนะครับ แล้วก็ แผ่นไม่ร้อนมากไม่โก่งตัวด้วยครับทำให้คลัตช์จับดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาคลัตช์เครื่องไม่ร้อนนะครับคลัตช์จับอยู่พอเครื่องร้อนแล้วคลัตช์ลื่นนะครับ ก็ตัวนี้สามารถนะครับออกแบบมาช่วยได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคานะครับมีทั้งปลีกส่งนะครับ ถ้าเกิดว่าสั่งไปใช้รุ่นหนึ่งนะครับ มีทั้งโซนิกและเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าจะใช้แค่สามแผ่นนะครับ แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์จะใช้สี่แผ่น แต่ถ้าเป็นโซนิกนะครับจะใช้แผ่นเหล็กสี่แผ่น แล้วก็แผ่นคลัตช์ห้าแผ่นนะครับ ก็นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับสปาร์คร้อยสามห้าโซนิกเวฟร้อยนะครับ แดดเดือดใช้กันได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ผมมีแยกรุ่นนะครับ ก็สั่งได้นะครับ มีทั้งราคาปลีกส่งนะครับร้อยชิ้นพันชิ้นก็สั่งเราผลิตทำได้นะครับ ก็สั่งน้อยๆของมีเลยนะครับ ใครที่จะสั่งไปขายต่อไปจำหน่ายนะครับ ก็ พันแผ่นสองพันแผ่นก็รอผลิตนะครับ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะครับ ก็สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้า ครับ สวัสดีครับ